สวัสดีครับ หลายท่านนะครับยังมีคำถามว่าวัวท้องสามารถฉีดยาได้ไหมนะครับวัวท้องสามารถฉีดยาแก้ไข้ได้ไหมฉีดยาถ่ายพยาธิได้ไหมฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันสามารถฉีดได้ไหมนะครับอันเนื่องมาจากว่านะครับปกติแล้วถ้าวัวของเรานะครับมันท้องนะครับเราจะไม่ค่อยนิยมฉีดยานะแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอแบ่งออกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับข้อที่1นะครับข้อที่1ก็คือ วัวป่วยนะครับวัวป่วยเนี่ยนะครับในกรณีที่วัวท้องเท่านั้นนะครับ วัวป่วยเนี่ยนะครับสามารถฉีดยาได้ไหมก็คำตอบก็คือสามารถฉีดได้นะครับถ้าในบางท่านนะครับกลัวว่าเอ้ยวัวท้องเนี่ยนะครับ ไม่อยากฉีดยาไม่สามารถฉีดยาได้กลัวว่าลูกจะในท้องจะได้รับอันตรายนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าท่านไม่ฉีดนะครับแม่ของเขาเองนะครับอาจจะตายได้ ดังนั้นการฉีดยานะครับก็คือการป้องกัน ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าท่านคิดว่าอาการป่วยแค่นี้นะครับมันไม่เป็นอะไรมากไม่สามารถไม่อยากฉีดยา ก็ไม่เป็นไรครับมันหายเองได้นะครับในกรณีที่เป็นโรคที่มันไม่ร้ายแรงนะอาจจะเป็นไข้ธรรมดานะครับแต่ถ้าวัวตัวนั้นนะครับมันมีอาการที่เป็นป่วยอย่างอื่นครับเป็นโรคอย่างอื่นเข้ามานะครับ ถ้าเป็นไข้สักขาแข็งไข้3วันอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านไม่ฉีดยานะครับมันอาจจะตายได้นะครับเพราะว่าไข้ขาแข็งก็อย่าลืมว่ามันตายเร็วเหมือนกันนะครับ ทีนี้ พูดต่อไปนะครับเรื่องของยาถ่ายพยาธิยาถ่ายพยาธิท่านหลายๆท่านก็ถามมาอีกครับว่าเอ้ย วัวท้องนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิได้ไหมคำตอบมันก็คือได้เหมือนกันนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าท่านฉีดยาถ่ายพยาธินะครับมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับเพราะว่าตัวนะครับตัวยาเขาก็ระบุชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตัว Ivomec F นะครับ มันสามารถฉีดวัวท้องได้นะครับแต่ทีนี้นะครับด้วยเหตุใดเล่าทำไมคนเขาถึงไม่นิยมฉีดนะครับ แล้วถ้าจะฉีดจะบอกที่บอกครับฉีดได้แต่ทำไมเขาไม่นิยมฉีดก็เหตุผล ที่เขาไม่นิยมฉีดนะครับก็คือว่า1นะครับ1ก็คือการกระทบกระทั่งขณะจับฉีด2นะครับเขาป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นจากอะไรบางทีบางท่านนะอาจจะไม่มั่นใจว่ายาถ่ายพยาธินั้นนะครับ มันจะมีผลกับลูกในครรภ์ไหมจึงป้องกันว่าไม่ฉีดดีกว่าอันนี้คือการป้องกันนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ลูกมีอันตรายนะอันนี้คือเหตุผลที่เขาไม่ฉีดกันนะครับดังนั้นนะครับเมื่อเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับจึงมีคำถามว่าเอ้าแล้วทำไมเมื่อก่อนท่านไม่ฉีดล่ะนะครับก่อนที่เขาจะท้องทำไมท่านไม่ฉีด ผมอาจจะได้เพิ่งมาใหม่นะครับอาจจะเพิ่งได้ซื้อมาใหม่อาจจะนะครับลืมฉีดเนี่ยเห็นบ่นะครับ ท่านต้องจัดการโปรแกรมการฉีดการถ่ายพยาธิให้เขาด้วยนะครับก่อนที่เขาจะท้องนะครับท่านก็ หลังจากคลอดเลยนะครับหลังจากที่แม่วัวเขาคลอดท่านก็ฉีดให้เขาซะนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมว่านะครับยาถ่ายพยาธิสามารถฉีดวัวท้องได้นะครับแต่ถ้าท่านกลัวท่านก็ ฉีดก่อนที่เขาจะท้องนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันสาเหตุอื่นๆที่จะตามมานั่นเองนะครับเขาก็เลยไม่นิยมฉีดนะครับ ต่อมาอีกนะครับก็คือยาบำรุง ยาบำรุงเนี่ยนะครับท่านสามารถฉีดได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวท้องวัวอะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถฉีดได้นะครับ เพื่อเป็นการบำรุงระบบสืบพันธุ์เขาเพื่อการบำรุงอะไรต่างๆก็ดีนะครับ มันเป็นการ ช่วยนะครับต่างๆก็ดีนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวน้อยวัวเล็กวัวใหญ่ฉีดได้หมด แต่ผมก็แนะนำว่าไม่ควรฉีดบ่อยนะครับ ย้ำอีกทีนึงว่าการฉีดบ่อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับ มันเป็นการที่ทำให้วัวเขาจะกลัวเรา พอเขากลัวเรานะครับ มันก็เป็นงัวกะสิแคะไปจังซี่นะครับ ดังนั้นการฉีดยาบำรุงนะครับ ฉีดได้นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องฉีดบ่อยอะไรมากมายนะครับ เราให้เป็นอาหารเสริมพวกพรีมิกพวก หัวอาหารพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเสริมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันนะครับ ดังนั้นท่านก็ไม่ต้องไป ฉีดบ่อยขนาดนั้นนะครับ ต่อไปวัคซีนนะ วัคซีนเนี่ยนะครับ เรื่องของวัคซีนถ้าการที่ วัคซีนเนี่ยนะครับ บางคนว่าเอ้ยวัวท้องฉีดวัคซีนได้ไหมวัคซีนคอบวมได้ไหมวัคซีนปากเท้าเปื่อยได้ไหมนะครับ ก็แยกออกเป็นนะครับ แยกออกเป็นวัคซีนปากเท้าเปื่อยก่อนนะครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยกับวัคซีนคอบวมนะครับบางหลายท่านนะครับ กลัวว่าวัคซีนคอบวมมันอาจจะมีผลกระทบของ นะครับของลูกในท้อง แต่ทีนี้ เมื่อท่านกลัวนะครับ เมื่อท่านกลัว ผมก็ต้องบอกอีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ท่านควรที่จะทำก่อนที่เขาจะท้อง แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำนะครับ แต่วัคซีนปากเท้าเปื่อย ก็ทำได้ครับก็ทำไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังนะการทำวัคซีนเป็นการป้องกันอย่างน้อยก็ปีละครั้งนะครับ แต่ให้ดีก็ทุก 6 เดือน แต่ถ้าเราหาวัคซีนไม่ได้ก็นี่แหละครับ อย่างน้อยก็ปีละครั้งก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันให้วัวเขามีภูมิต้านทานมากขึ้นนะครับ อันนี้คือการฉีดวัวท้องนะครับ ก็มาสรุปครั้งหนึ่งนะครับ 1 ก็คือการฉีดวัวท้องนะครับ วัวที่เป็นไข้วัวท้องไข้ฉีดยาแก้ไข้ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับ2ครับ2ก็คือยาถ่ายพยาธิ ยาถ่ายพยาธิเนี่ยนะครับ ฉีดวัวท้องได้ไหมได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าท่านควรที่จะทำก่อนที่เขาจะท้องนะครับ ถ้าเพื่อป้องกันอะไรอย่างนะครับ เหตุผลที่เขาไม่ฉีดกันนะครับ ก็เพราะว่า ทำก่อนที่เขาจะท้องซะไม่ใช่ว่ามันเป็นท้องแล้วเป็นขี้กระตือกเป็นผิวหนังนั่นนี่จังมาฉีดมันบ่แม่นนะครับทำก่อนป้องกันก่อนนะครับ ต่อมาก็คือนะครับ พวก ยาบำรุงฉีดได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แต่ไม่ควรฉีดบ่อยเพราะเขาก็เจ็บนะครับ เจ็บแล้วมันก็สิแคะเฮานะครับบ่ควรฉีดดูจนเกินไปนะครับ และก็นะครับและก็ต่อมาก็คือนะครับ ต่อมาก็คือวัคซีนก็แบ่งออกเป็นวัคซีนคอบวม วัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับ วัคซีนปากเท้าเปื่อยก็ฉีดได้นะครับ แต่ว่าวัวท้องอ่อนๆมันก็ไม่อยากฉีดเท่าไหร่นะครับ มันอันตรายเหมือนกันนะ พูดถึงมันก็เสี่ยง แต่หลายท่านก็บอกว่าฉีดแล้วไม่เป็นไร ก็ลองดูครับก็ไม่เป็นไรก็ฉีดได้นั่นแหละครับ และอีกอย่างก็คือวัคซีนคอบวมนะครับ วัคซีนคอบวมเนี่ยนะครับ ท่านก็ นะครับก็ฉีดได้นะครับฉีดได้แต่ว่าก็ไม่แนะนำอีกนะครับสำหรับวัวท้องป้องกันไว้ก่อนนะครับก็จำเป็นต้องฉีดก็ต้องฉีดนะครับเพื่อป้องกันอย่างน้อยก็เอาแม่เขาไว้ก่อนนะครับอันนี้คือสาเหตุนะครับ 3-4 อย่างที่มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ